สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ Stock Focus นะครับช่วงนี้ภาพการลงทุนในตลาดทุนบ้านเรานั้นต้องถือว่าดูดีครับนะเนื่องจากว่ามีแรงซื้อที่เข้ามาจากทางด้านต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะฮะแล้วก็กดดันทำให้ตัวของดัชนีนั้นขับเคลื่อนเดินหน้าขึ้นไปได้เรื่อยๆนะฮะโดยล่าสุดดัชนีก็เดินเหนือกว่าระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ จุดขึ้นมาแล้วนะนักวิเคราะห์ก็มองกันว่าโอกาสต่อไปที่จะขยับขับเคลื่อนเนี่ยมันน่าจะไปได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จุดเลยทีเดียว วันนี้ตลาดทุนในภูมิภาคเอเชียเช้านี้นั้นมีทั้งแดงและเขียวนะครับแต่น่าจะทำให้ทิศทางภาพการลงทุนตลาดทุนบ้านเรานั้นจะไปในทิศทางไหนนั้นต้องไปคุยกับคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมกันนะครับเพราะว่าคุณเจริญนั้นก็เป็นนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซิมิโก้ซึ่งถือว่าเป็นหลักทรัพย์ใหญ่มากครับนี่ทางด้านคุณเจริญอยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับคุณเจริญครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับคุณเจริญมองยังไงฮะจากนี้ต่อไปตลาดทุนบ้านเราเมื่อเดินผ่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ จุดแล้ว
ครับก็ก็คงมองกันที่ป้ายหน้าครับอาจารย์หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอาจารย์
ไปหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะครับ
ครับ แล้วก็เช้านี้ก็คงมีประเด็นเรื่องของยูโรโซนนะฮะนะครับสุดท้ายเขาก็อนุมัติให้เงินช่วยเหลือกรีก
อ่าฮะ อืม
ครับนี่คือข่าวล่าสุดที่มีเข้ามานะครับนะ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นวันนี้เองก็ต้องดูสองมุมครับอาจารย์ว่าเราจะเล่นขึ้นไปเลยจากรับข่าวหรือว่าจะเป็นการ
ครับ
sell on fact ก่อน
อืม
นะครับนะแต่ผมเชื่อว่าดูจากแนวโน้มโมเมนตัมแล้วน่าจะเล่นสนามการปรับขึ้นไปก่อนมากกว่าแล้วก็ไปเช็คกันข้างบนตรงนั้นนะครับเป็นหลักนะครับ
อืม ครับผมนะวันนี้ถ้าฟันธงหุ้นตัวไหนที่น่ามองมาก
ก็วันนี้เองยังคงเป็นหุ้นกลุ่มพลังงานเหมือนเดิมครับอาจารย์นะครับตัวเดิมตัวเดิมก่อนคือตัวปตท
อืมครับ ปตทตัวใหญ่เลยอืม
อันนี้คือว่าวันนี้โปรต่อนะครับเหมือนจริงตัวที่เพิ่มเข้ามาคือตัวสยามแก๊สครับ
ครับ
เอส จี พี
สยามแก๊สเออสยามแก๊สเมื่อวานนี้ดูสดใสเหลือเกินนะขึ้นมาสิบเอ่อเกือบสิบหกบาทแล้ว
ครับ ครับก็เรียกว่าอะไรอาจารย์เป็นมันเป็นการหาหุ้นที่มัน
นะแรงขับเคลื่อนดีเหลือเกิน
laggard ขึ้นมาเล่นกันนะครับอาจารย์
อ๋อครับผมอืมอืมถ้ามองอย่างนี้สยามแก๊สเอากรอบของราคาสยามแก๊สก่อน
นะครับ ครับสยามแก๊สนี่เรามองอ่ารับมันอยู่ตรงเวสักสิบห้าสิบห้าหกต้านนี้มองอยู่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดบาทต้าน
นะครับถ้าทะลุผ่านนี้มองอยู่สิบแปดบาทกว่า
อืมอืมอืมครับผมนะ
นะครับก็เรียกว่ามีมี pattern มีกรอบมีอะไรให้เล่นนะครับอาจารย์นะครับ
ครับก็น่าสนใจนะเอาละวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจริญอย่างสูงเลยนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับพอได้หุ้นฟันธงลงมาแล้วนะฮะสยามแก๊สนะครับนะสยามแก๊ส
ครับ ครับอาจารย์สวัสดีครับผมครับ
เอส จี พี นั่นแหละนะฮะก็เอาไปไต่ตองดูกันก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าเป็นหุ้นที่ขยับปรับขึ้นมาโอ้โหตรงที่สู้กันแถวราคาประมาณสักสิบห้าบาทเนี่ยยืนอยู่นานเหมือนกัน พอผ่านขึ้นมาได้เนี่ยจะหลุยเลยเนี่ยนะขึ้นมาเยือนตรงแถวบริเวณสิบหกบาทแล้วนะฮะคุณเจริญก็บอกว่าเป้าต่อไปก็คือสิบแปดบาทนะฮะสิบแปดบาทก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันสยามแก๊สเพราะว่าเห็นว่าที่ผ่านมาก็มีการเชิญทางด้านสื่อมวลชนไปประเทศจีนนะฮะแต่สรุปออกมาเป็นยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปพูดคุยกับทางด้านผู้ประกอบการผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับวันนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่เราไปหาบริษัทนะครับนะที่ทำเกี่ยวเรื่องของ property นะครับนั่นคือบริษัท rasa ครับนะก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างจะ นะไปในทิศทางที่ดีเหมือนกันนะฮะวันนี้เราจะเข้าไปพูดคุยกับคุณจารึกนะครับนะซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับคุณจารึกครับ
ครับสวัสดีครับคุณ sura pong ครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับธุรกิจของบริษัท rasa ครับที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับปีที่ผ่านมาบริษัทก็ทำสถิตินะครับเป็นประวัติการในการทำทั้งรายได้และก็กำไรสุทธินะครับ
ครับ โอ้โห
ไปแล้วทำสามารถทำกำไรสุทธิได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาทครับซึ่งก็
โอ้ ครับ
มากที่สุดตั้งแต่ตั้งบริษัทมาครับก็คิดว่า
เหรอ มันมันเป็นเพราะอะไรเหตุผลอะไรถึงได้มากขนาดนั้น <laughs> เป็นประวัติศาสตร์
ครับเนื่องจากว่า ทิศทางของปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
แม้ว่าบริษัทจะ ได้รับผลกระทบบ้างจากน้ำท่วมนะครับ
อ่า
แต่ก็เนื่องจากว่าทั้งโครงการ คอนโดมิเนียมของเราทั้งสองโครงการก็ได้เสร็จและก็โอนได้นะครับ
อืม อืม ครับผมมีโครงการใหม่ๆเยอะไหมครับจากนี้ต่อไป
จากนี้ต่อไปบริษัทก็ได้แผนไว้สามโครงการนะครับเป็นทั้งทาวน์เฮาส์แล้วก็คอนโดมิเนียมแล้วก็บ้านเดี่ยว
อ๋อครับ อืม อืม
รวมมูลค่าโครงการทั้งหมดก็
อืม
สามพันกว่าล้านนะครับ
ครับผมนะมีการตั้งเป้าหมายไหมในปีห้าห้าเอ่อหรือจากนี้ต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรในเรื่องของยอดขายและรายได้
ยอดขายปีห้าห้าเราตั้งค่อนข้างจะ conservative เนื่องจากเราคิดว่าผลกระทบจากน้ำท่วมน่าจะมีผลสำหรับครึ่งปีแรกนะครับ
ครับ
เราตั้งเป้าหมายไว้ที่ปีหน้าไว้สักปีปีห้าห้านะครับสัก
อืม ครับ
แปดร้อยล้านนะครับ
อืมอืมอืมถ้าแปดร้อยล้านนี่ถือว่าโตจากปีห้าสี่เยอะไหม
เอ่อแปดร้อยล้านก็น่าเป็นเป็น น่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับ
อ่าใกล้เคียงเพราะฉะนั้นปีที่แล้วเนี่ยโตเยอะแล้วนะปีนี้ก็ถือว่าค่อยๆสร้างฐานขึ้นไปใหม่นะ
ครับ ครับ
ถ้ามองกันอย่างนี้ในเรื่องของกลยุทธ์การตลาดนี่ อย่างไร ทำอย่างไรถึงจะทำให้เกิดยอดขายที่เพิ่มขึ้น
คุณครับ คุณลิเซียในในใน ระยะสั้นเนี่ยนะครับเราคิดว่า
ครับ
ปีนี้เรามองอยู่ที่ว่า ถ้าว่าเรามองไปที่ปีห้าปีห้าสี่เนี่ยเรามองว่า
ครับ
คอนโดมิเนียมนะครับเป็นเป็นเป็นผู้ร้ายเป็นค่อนข้างจะ
อ่า อ่า
จะเป็นบอลลูน
ครับ
แต่มาปีนี้
อืม
ตลาดคอนโดมิเนียมน่าจะเป็นพระเอก
อืมครับอืม
นะครับเนื่องจากแนวราบกับแนวเออส่วนใหญ่เนี่ยก็ คนก็เริ่มระแวงเรื่องว่าน้ำจะท่วมไหมอะไรเนี่ยนะครับ
อ่าอ่า
เราก็มองว่า
รัฐบาลก็พยายามที่จะหาวิธีทางในการที่สกัดกั้นแม่น้ำท่วม
ครับ
แต่ <laughs> นี้ไอโครงการของเรานี่อยู่ในแอเรียน้ำท่วมหรือเปล่าล่ะคุณจารึก
ซึ่งเราซึ่งในใน
ที่ผ่านมา
ไม่ฮะไม่เราเราทั้งคอนโดทั้งสองที่ไม่ไม่มีน้ำท่วมเลยครับ
ไม่มีเลยนะ
ครับ
ตรงนี้กลายเป็นจุดขายเอ้ยกลายเป็นจุดขายได้นะว่าน้ำไม่ท่วม
แล้วสิ่งที่ ครับ
<laughs> ไปซื้อคอนโดของเราน้ำไม่ท่วมอืม
แล้ว ครับส่วนแนวราบเราก็สำหรับ product ใหม่เราก็พยายามจะปรับ
อืม
product นะครับในการที่จะรับมือกับ
อืม ครับ
น้ำท่วมโดยการปรับแบบ
ครับ ครับ
ป้องกันน้ำท่วมให้คือยกระดับ พื้นให้สูงขึ้นนะฮะแล้วก็
ครับ อืมอืม
ทำรั้วให้สามารถป้องกันน้ำท่วมได้นะครับ
ครับ ครับครึ่งนาทีคุณจารึกอยากจะฝากบอกอะไรกับท่านผู้ชมผู้ถือหุ้น
แต่ถ้าเกิดมี
rasa บ้าง
ครับก็ฝาก นักลงทุนว่า rasa เป็นหุ้นเล็กแต่ว่ามีการเจริญเติบโตที่ต่อเนื่องนะครับ
ครับ
และเราก็คิดว่าอัตราการเติบโตต่อไปของเราในอนาคตน่าจะเป็นแบบสม่ำเสมอนะครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจารึกอย่างสูงนะฮะที่มาให้ข้อมูลกันนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับคุณจารึกครับวันนี้ก็มาฉายภาพของบริษัท rasa ให้เราได้ทราบได้รู้กันนะครับวันนี้ทิศทางของตลาดทุนก็ยังคงดูน่าจะสดใสนะครับบนความผันผวนอยู่เหมือนกันนะก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขกับการลงทุนแล้วก็กำไรจากหุ้นด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมสิปปกร ขาวสอาดต้องขอลาครับสวัสดีครับ